ต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนนะครับว่าเรื่องการจ้างแรงงานเนี่ยนะครับเราเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยนะครับนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะเลิกจ้างได้ตลอดเวลาอยู่แล้วครับไม่ว่าจะทำผิดหรือไม่ผิดหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับเป็นสิทธิ์ของนายจ้างเนื่องจากการจ้างแรงงานเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนิติกรรมประเภทหนึ่งนะครับเมื่อมีการตกลงเสนอสนองรับการทำงานแล้วก็สามารถยกเลิกสัญญาได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของการยกเลิกสัญญาแล้วเนี่ย ทางกฎหมายเนี่ยพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับก็จะบังคับจะเขียนเอาไว้นะครับว่าถ้าหากว่าลูกจ้างไม่มีความผิดเนี่ยนะครับนายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างรายวันรายเดือนนะครับหรือลูกจ้างที่มีสัญญาปีต่อปีเนี่ยนะครับเว้นเสียแต่นะครับเป็นความผิดร้ายแรงนะครับความผิดร้ายแรงแบบไหนบ้างที่นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับ ในส่วนของมาตรา 119 นะครับตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยเช่น ทุจริตต่อหน้าที่นะครับหรือกระทำความผิดอาญาต่อนายจ้างนะครับหรือจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย ประมาทเลินเล่อนะครับเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายร้ายแรงนะครับละทิ้งงานเป็นเวลา3วันทำงานติดต่อกันนะครับ โดยไม่มีเหตุสมควรนะครับหรือฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับนะครับได้รับใบเตือนครบตามจำนวนที่กำหนดหรือไปฝ่าฝืนข้อห้ามข้อบังคับของที่ทำงานนะครับหรือได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีที่นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีความผิดเนี่ยนะครับนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับก็จะมีในส่วนของระยะเวลาของการทำงานอยู่นะครับว่าทำงานถึงระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้แล้วจะได้ค่าชดเชยเท่าไหร่ก็จะมีการคำนวณอยู่นะครับในส่วนนี้นะครับถ้าไม่มีความผิดต้องได้ค่าชดเชยครับ